แต่ก็กลัวโค้ชลีมากกว่า วันหลังก็อย่าลืมอีก
ฝรั่งนี้ตลอดอะยังไม่ชินอีกเหรอวะ
กูไปเถอะ
งอนอยู่
ที่เราพบ
สวยสวยอ่ะคนนี้สวยมีดาราคนนี้เหรออันนี้มีดาราแข็ง
ฉันไม่รู้จะหาคำตอบ
นี่
ขอเล่าก่อนไหม
เจ๊เป็นอะไรอ่ะ
เออ
เกลียดนะ
นี่นะได้ข่าวว่าได้ไปเข้าค่ายระดับประเทศเลยนี่
เขาให้เลือกได้ทั้ง3คน แต่โค้ชลีเลือกแค่น้อง2คนเองอะ
ไหนเจียมเดินเป็นตุ๊ดเลยนะ
เออเจียแหละ มีโปรแกรมดิแล้วดูไอโก้เดินโก้เดินอย่างนี้เลย
วันนี้มาคนเดียว
ยังไงอยู่ที่มันเป็นกระจก
ปีหน้าก็ขึ้นเจนโฟแล้วนะเว้ย
ไม่ได้กระจก
ไม่รู้อะไร
ประตู
ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ประตู
คือในเนี้ยนะแอนแมนสุดอะ
คือไม่เป็นแบบที่กัญญาพูดแล้วกัน
ทำร้ายตัวเองอย่างนี้ได้ดีอย่าให้เปรียบเทียบเขา
เฮ้ยเทมอยากนี้ดิมันแดง
เอาออกได้นะ
ทำไม
แล้วหายแล้ว
ต้องเขินกันด้วยล่ะค่ะ
จะลิดไม่หยุด
ฉันจะเตือนเธอไว้นะ เธอจะแลบจะอ่อยใครก็ได้ แต่ต้องไปไกลสถาบัน อย่ามาทำให้สถาบันเสื่อมเสีย เพราะผู้หญิงเน่าๆอย่างเธออะ
จริง
เฮ้ยแต่
มันจะมากเกิน
เลิกลักทำไมพี่ไอกับพี่แอนนะ
อะไรจ๊ะ
ใช้ชื่อผสม
กำหมัดแน่นเชียว
พี่กี้โอ้ย
อยากจะตบเต็มที่แล้วสิ
ดูดิเสียงเขาเสียงอะไรอ่ะ
วะพี่แชร์อยู่นะ
เอ้าตายอย่างนี้เขียวทำไมดูจิตใจดิ
จิตใจอ่ะ
มันนอนเจ็บอยู่ทำไม่เกี่ยวเฉยเลย
ตัวแทนมาเร่งดีวะ
กูก็อยู่นี่ไงกูขอยืมก่อนนะ
ไม่เห็น
กูก็อยู่นี่ไง
รอก่อนรอก่อนสวัสดี
เอ้า
มาแล้ว
เอ้าไอองศา มึงยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ
ดูไม้พูดผิด
เขาให้ใส่ชุดสถาบันด้วย
เอาว่ามีเสียงพี่บอยด้วยนะ
ตัดอันนี้มันเบื้องหลังอยู่แล้วหมดกันนอน
เนี่ย
กูปวดขี้กูจะได้ไปขี้ตั้งไว้ทำไมเฮ้ย
เล่นเป็นจริงนะอยากรู้
อธิบายฉันขอพูดฉันขอพูดด้วยคำนี้และ So much in love with you and yes you
อย่า
อันนี้พูดเหรอ โอ้โหหมดเลย เขาบอกว่า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพีมสุภวิทย์ฮะ
สวัสดีครับผมกายกรชัยครับ
สวัสดีครับจาชัยสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับเจมส์ภาวัตครับ
สวัสดีค่ะแทนวายุพลค่ะ
คลีนอะไรวะทาราโดนค่ะ
คลีนอะไรวะเอ้ย
ค่ะได้ดู EP 5 ไปแล้วนะฮะรู้สึกไงฮะถามความคิดของสาวๆนะ Lady First
รู้สึกเศร้าค่ะไม่ได้เป็นซีนที่ชอบนะคะแต่ว่าเป็นซีนที่ประทับใจคือไม่ได้ชอบที่เขาไม่เห็นกันแต่ประทับใจที่เขากลับคืนสู่ร่างใน EP ต่อไปเนี่ยเขา จะเห็นกันในตัวจริงก็คือซีนที่นอตเนี่ยนะคะ หายไป
ไปที่ห้อย
ใช่ไม่เจอแล้วองศาเนี่ยก็ไม่เจอนอตคือมันกินใจอะค่ะแล้วเราก็เศร้าตามชอบซีนนี้ค่ะ
ส่วนตัวหนูคิดว่า EP เนี้ยมันออกเป็นแนวโทนสีเทาๆนะคะมันแบบว่าก็คือมันมีอารมณ์เศร้าด้วยแต่มันก็แทรกความน่ารักของคู่พี่อาร์มเทนด้วย คือแต่คือน่ารักฉากที่อะไรเข้าตาหนึ่ง คือแบบน่ารักหนาแล้วยังมีแก๊งสาวประเภทสองมาแซว
ใครสาวประเภทสองใครสาวประเภทสองแต่ผู้หญิงปะ
ผู้หญิงแท้ค่ะมันน่ารักแล้วก็แบบEP นี้มันก็ให้คือให้ทุกอารมณ์เหมือนกันค่ะชอบเพลงเพอด้วย EP นี้หนูชอบมาก
ใช่ค่ะ
พูดดีพูดดีพูดดี
ใช่ประทับใจเพลง
อ่ะฮะแล้วพี่จาพี่เจมฮะ
พี่เสียสละให้น้อง
ก็สำหรับที่ดูจบไปแล้วเนาะที่ผมประทับใจนะครับผมประทับใจของซีนของน้องนอตกับองศาละกันเพราะว่าอย่างเหมือนที่น้องคีนพูดไปคือฉากที่นอตกำลังจะหายไปแล้วคือองศาเขาไม่เห็นเนี่ย คือตอนที่นอตเขาตะโกนเรียกองศาไอองศาไอองศาอย่างเงี้ยมันก็ความรู้สึกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคงจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ คนรักอ่ะจะไม่เห็นเราแล้วหรือเปล่าเรากำลังจะหายไปทำไมเขาถึงไม่เห็นเราคืออย่างอยู่ดีรักกันแต่คือวันนึงไม่เห็นกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่มันน่าจะเสียใจใช่มันใจหาย
ใจหายใจหายใจหายเพราะเหลืออะไรให้พูดบ้าง
ไม่มันก็มีซีนอื่นอีก
มันก็มีซีนอื่นหลายๆซีนเอางี้ดีกว่า ถ้าซีนที่วันนี้รู้สึกประทับใจนะไม่รู้ว่าจะประทับใจหรือว่าจะเกลียดดีนะฮะเราเลือกซีนตัวเองแล้วกันเนาะเพราะว่ามันถ่ายไปนานแล้วคือ ในใจอ่ะตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรแต่แบบพอมาถึงตอนเนี้ย
เล่นไปได้ยังไง
ทำอะไรลงไปก็ไม่คิดตัวเหมือนกันว่าตัวเองจะกล้าทำอะไรแบบคือไม่คือเขาเรียกว่า รู้สึกดีที่ตัวเองมาได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นวันแรกที่มาเจอเข้ามาในกองก็คงจะ
ไม่กล้าเล่นหรอก
ไม่ได้ไม่คงไม่กล้าทำอะไรอย่างนั้นแน่ๆอะไรอย่างนี้
ไม่แล้วก็วันนี้ <laughs> ไม่วันนี้มีเซอร์ไพรส์คือจริงๆอ่ะคือในกลุ่มพวกเรามีน้องคนนึงเขารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีเพลงใหม่แต่พวกเราคิดว่าเฮ้ยเพลงใหม่คือเป็นเพลงเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือเปล่าเวอร์ชันผีหรือเวอร์ชันอะไรหรือเปล่าแต่คือที่เซอร์ไพรส์คืออ่ะน้องพีมาร้องเป็นเวอร์ชันนี้อีกเพราะว่าเราก็ปรับดนตรีใหม่
ไม่
มันเพราะขึ้น
น้องพีมาร้องไม่พอ for international fan นะฮะ Marshmello also sing this song นะฮะ Marshmello also is a chorus in this song นะฮะโอเค
แต่คือเพลงนี้ต้องยอมรับว่าเพราะขึ้นดนตรีทำให้รู้สึกว่า มันจะคนละอารมณ์กับอันนั้นอันนี้จะมีความที่มีความซึ้งมากขึ้น
อยากให้กล้อง pan ไปที่คอรัสนิดนึงได้ไหมฮะ
คอรัสไม่สามารถเปิดเผยตัวเป็นมัสเมโล่ไง
มัชมอเมโล่
โอเคเอาคนอื่น
น้อง
ๆฮะ พูดถึงซีนตัวเองแน่นอนครับวันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่ผมชอบมากตอนเล่นแบบ จริงๆคือพออยู่ในกล้องอ่ะคือผมมาเห็นเขาแล้วแต่ผมทำเป็นต้องทำเป็นรู้สึกไม่เห็นเขา แต่มันแบบตอนที่แบบว่าผมมาทำเป็นไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นผมใช่ไหมผมก็ตั้งแต่ในซีนแล้วที่เห็นแบบเขาพยายามพูดพยายามเล่นมันรู้สึกว่ามันส่งมาถึงเราจริง ๆ แบบต้องพยายามทำเป็นไม่เห็นแต่ว่าข้างในก็แบบว่า รู้สึกครับมี feeling อยู่
ตอบดิชยานั่นเหรอ
ฉากที่น็อตงอนน่ะ
ฉากที่ผมชอบก็น่าจะเป็นฉาก จากลาแหละมั้งฮะ น่าใช่
เจ็บหัวใจ
อ๋อคือเศร้า คือทุกคนถ้าเกิดได้ดูนะ ก็คือทุกคนต้องลองไปดูว่า อ่ะครั้งสุดท้ายที่น้อยกับองศาเห็นกันอ่ะคือฉากที่โค้ชเชนมาตามแล้ว องศาต้องกลับแต่น็อตแบบงอนรู้สึกงอน
ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อย
เขาไม่สนใจเขาสน
ใช่ ซึ่งทั้งใช่ซึ่งทั้งสองคนเขาไม่รู้ว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาเจอกันเขาคิดว่ายังไงเดี๋ยวก็กลับมาเจอนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ก็ มันก็รู้สึกเศร้าดีนะเพราะว่าเราไม่รู้ก็เปรียบเสมือนกับเวลาคนรักกันฮะเราไม่รู้ว่าเราจะจากลากันวันไหนเงี้ย
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามตอนต่อไป
ไม่ร้องดิไม่ร้องดิพี่ไม่ร้องดิ
มันไม่ได้ร้อง
มันนี่แหละร้อง
มันไม่ร้อง
ก็คือเดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปกับหลังจากการจากลาครั้งนี้
ใช่ฮะมันจะเป็นสู่จุดเริ่มต้นใหม่ หรือเปล่า
รอดูดีกว่า
แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เพราะอย่าลืมว่ามันก็ยังมีอีกหลายปมที่ยังไม่เคลียร์แล้ว EP หน้าโปรดติดตามด้วยนะฮะมันจะเปิดปมประเด็นใหม่ ประเด็นอะไร
ครับก็ ขอ spoil week หน้านิดนึงนะครับสำหรับ week เนี้ยเราจะเห็นว่าอาร์มเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกและเห็นว่าพี่อินดี้หายไปไหนสักที่หนึ่ง week หน้างั้นเราจะได้รู้แล้วครับว่า
พี่อินดี้ไปขโมยสไน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนพี่อินดี้เขาไปไหน เขา
ไปฉกกางเกงใน
เขาไปทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นหรือว่าเขาแอบไปหาพี่เจไดหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เจ๊งหวน
เฮ้ย
เขาอาจจะเดินจริงๆก็ได้
เขาอาจจะแกล้ง
เจ๊งหวนป้าหิวข้าวดิ
ผมว่า
โอเค
ไปดีลกับเจ๊งหวน
ถ้าสมมุติใครอยากรู้ว่าอินดี้หายไปไหน ดึกดึกดื่นก็ติดตาม EP หน้า
ไปเข้าสิง
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไปได้นะหรือนอตไปสิงนะก็คือละเมอไปเจอไปหา แป๊บนึงนะฮะตะกี้ผู้จัดเขาปิดกล้องไปเขาบอกว่านอตเป็นผีกระจอกนะฮะคนเขียนบทเขาบอกว่านอตเป็นผีกระจอกนะฮะย้ำอีกรอบตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ผีกระจอก
นอตเป็นผีกระจอกนะฮะ
เฮ้ยแต่นอตเรืองแสงได้นะ
ตอนจบไง
ก็อย่างที่เขาบอกตอนต้นไงมากสุดได้แค่แวบแวบแวบแถวสระว่ายน้ำไปไหนไกลไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ผีทำให้ชมรมวอลเลย์บอลอยู่ต่อได้
อย่า spoil สิ
ไม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวอลเลย์บอลอยู่ได้ต่อไปหรือเปล่าเนี่ยผีตัวนี้หรือเปล่าหรือ ผีผู้หญิงที่ว่าคือใคร หรือว่าเป็นผีนอตใส่วิกแต่งหญิงตอนกลางคืนแล้วมีคนมาเจอ เดี๋ยวนี้แกล้งยามแบบนี้เลยเหรอ
หรือจริงๆผีที่เขาพูดถึงอ่ะ หวานเจี๊ยบแต่งหญิงตอนกลางคืน
ก็สำหรับ EP หน้านะครับ EP ที่ 6 แล้วก็คือนอตก็หายไปแล้ว
องศาก็ไปด้วย ไป
ก็
เลยฮะ
ใช่ฮะเราก็จะหายตัวไปนะก็อย่าเพิ่งลืมกันละฮะ
ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครั้ง
จะมากลับมายังไงนั้นก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามมาแล้วก็ติดตาม EP ต่อไปด้วยเจอกันยังไงและเจอกันในรูปแบบยังไงหรือจะแบบ ความคิดหรือความรู้สึกหรืออะไรมันจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามครับอย่าลืมติดตามนิยามรักนะฮะ EP ที่ 6 นะฮะทาง LINE TV ทุก 3 ทุ่มวันพฤหัสบดีนะครับ
นั่นละฮะ
แล้วก็สามารถติดตามเพจ Wondery Pop ข่าวสารต่างๆได้ทางไหนบ้างพวกพี่
IG Twitter Facebook
YouTube
ด้วยนะคะ YouTube Channel นะคะ
ใช่ฮะ
แม่นแล้ว
นั่นแหละฮะ
S ด้วยนะฮะอย่าลืม
ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะฮะบ๊ายบายครับผม